ดีครับ ดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะนะครับ เอ้ย ตั้งได้มั้เนาะ นี่ครับ โอ้โหโอ้ เรียบร้อยนะครับ นี่ ฟังผลกับสีเรียบร้อยแล้วครับ ร้อยแล้วยังเดินสายติดไฟเลย ไฟติดเลย นี่ครับพาเบิง มิกแต่งนะครับ อันมิกแต่ง นี่อะไร เป็นเสียงครับ ด้านหน้าเวทีก็จะประมาณนี้ครับ หน้าเวทีครับแรงเต็มระบบแน่นอน งานแน่นอนครับ
ฮะ
นี่ครับสำหรับงานวันนี้ ตลาดเสริมสุข บางบ่อสมุทรปราการนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาไว้อย่างนั้นแหละเอารถไว้ก่อนนะ
นี่พี่เรากำลังติดตั้งเสาทัด
เดี๋ยวจะรีบไปไหนอ่ะ
ตั้งเสาทัดหลังนะครับ
ร้อน
อากาศร้อนครับ ในกำลังใจที่ จริงๆฟังไว้นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกตลาด ฮ้อน ตลาดนะครับ ของใช้ของขายนะครับเยอะแยะของกินเยอะแยะครับ ของกินเยอะเลย นี่ครับ ผมสำหรับผมนะเคยมาแล้วชั้นหนึ่ง เคยมาฤดูกาลที่แล้วนะครับ ตอนนั้นมาเอาไฟมาส่งนะครับมาส่องไฟให้ พี่ทีมงาน ซ่อมบีมซ่อมอะไรเนี่ยแหละครับ บรรยากาศประมาณนี้ สภาพ ซื้อของขายครับ พาไปดูด้านหน้านะครับ พาเบิ่งด้านหน้าครับโอ้ กว้างนะครับ เค้ก ก่อนนะครับ ของใช้ของขายเยอะครับ อยู่นี่ก็จะเป็นแถว นิคมนะครับ แถวโรงงานนะครับ ด้านหน้า ตลาดโอ้ตลาดนะครับ ทางเข้านะครับนี่เป็นทางเข้านะครับ ตลาดเสริมสุข บางบ่อสมุทรปราการนะครับ นี่ครับจะเป็นประมาณนี้ด้านหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับด้านหน้า ไปดูในตลาดนะครับเอาไปในตลาด กินนะครับหลายๆ กว้างนะครับ ตลาดนี้ใหญ่มาก กินเยอะครับ เสื้อผ้าเยอะแยะครับ ครับผู้ใดที่อยู่ใกล้นะครับ เข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับ ตลาดเสริมสุขบางบ่อสมุทรปราการ นี่ ของ ซื้อเกลือไปใส่ครับ รองเท้าเด็ก เสื้อผ้านะครับเยอะแยะพามาชมบรรยากาศนะครับภาย
ต้องรีบเอาใจ เนี่ย ผมว่าช้าไม่ได้ คือถ้า
บรรยากาศนะครับ ภายนอกงานนะครับ ตลาดบรรยากาศตลาดนะครับ แลงนี้เราก็สิได้ทำการแสดงนะครับ อยู่ที่ ตลาดเสริมสุขบางบ่อสมุทรปราการนะครับ มาเบิ่งกันได้เลย โอ้ ตอนนี้ติดตั้งแล้วครับ ตั้งตู้ลำโพงนะครับ ว้า ประมาณนี้หม้องเซาของ พี่ๆแดนเซอร์ก็สิอยู่นี่แหละครับ ในร่ม เป็นโดมนะครับ พวกปูเปนอน นอนตามนี้แหละครับ พัดลมก็คนละโต นี่กำลังย้ายรถบัสนะครับ เนื่องจากว่ามัน ขวางทางรถเข้าออกเพิ่นแต่ต้องย้าย สำหรับคลิปนี้นะฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ